สวัสดี เอฟ ซี ครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับพ้อกันอีกคือเก่ากับออนซอนไร่ไผ่แก้วครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นตางหมองครับพี่น้องยอดตางหมองนี่ครับอยู่คู่กับไถนาครับ หัวสัวกำลังเป็นตากินเลยครับปอกข้างในเนี่ยหวานจั๊วะเลยครับพี่น้องนี่ยอดใหญ่ๆเลยครับ ออนซอนออนซอนครับ นี่คือดอกเพิ่นครับผม ดอกสีม่วงสีชมพูเป็นท่วนยาวๆครับพี่น้อง โอ้ยเป็นตาออนซอนครับงามครับผมข้างคันไถนาตัดกันกับสีเขียวของใบข้าวครับพี่น้อง ที่แนมเห็นอยู่ตัวหน้านี่คือหน่วยหมักตางหมองครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งสรรพคุณของหมักตางหมองครับพี่น้องว่ามีหยังแหน่ครับผม
อันนี้ก็พา ท่านผู้ชมนะครับอ่ามาเลาะทงเลาะหน้านะครับผม ไม่เห็นดอกตังหมอง ครับผมเพิ่นกำลัง กำลังออกดอกสีม่วงครับพี่น้องมันงามงามเลยอยากเอาไปตอนไปฝากครับผม ตังหมองหรือตองหมองนะครับพี่น้องเคย ออกคลิปไปแล้วมาปีก่อนๆแล้วนะครับผมแต่ว่าปีนี้มาพ้อดอกเพิ่นนะครับปีนี้ยังบ่มีดอกนะครับผม ก็เลยอยากเอามาตอนมาฝากซึ่งสรรพคุณของ ต้นตางหมองหรือตองหมองนั่นนะครับพี่น้อง อ่า เพิ่นสิใส่หากเอาไปต้มน้ำกินนะครับผม อ่าแก้โรคกระเพาะอาหารได้นะครับหรือเฮาสิเอายอดสดๆจังซี่ครับพี่น้อง ยอดสดๆจังซี่ ไปกินกับอ่าไอ้ปอกกินเลยหักเอาแล้วก็ ปอกเปลือกออกแล้วก็กินนะครับจะมีออกรสฝาดๆนะรสฝาดๆก็สิ รักษาแบบกระเพาะอาหารได้นะครับผม นะย่ำไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเฮาก็เอากิน อ่า ประทังชีวิตไว้นะครับผมสร้างมาหอดเหือนนะครับผมนี่คือหยอดตังหมองนะครับผมซอยรักษาโรคกระเพาะนะครับผมเป็นตามสูตรยาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ อ่าเอาหากมันต้มเนาะครับผมแต่ว่าถ้าเฮาอ่าบ่ได้ต้มถ้าไปน้ำมันอ่า โคกน้ำหยังไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตะกี้ครับผมยังบ่ได้กินข้าวก็เอาหยอดตังหมองนี่แหละครับผมกินก่อนนอกจากจะมีน้ำตาลแล้วก็ยังซอยเคลือบกระเพาะอาหารได้น้ำนะครับรสฝาดนะครับ ยอดของเพิ่นแล้วก็ อ่าลำต้นเพิ่นนะครับเอาไปต้มน้ำกินนะครับผม โดยเฉพาะยอดเพิ่นนี่แหละครับผมแก้ท้องบิดนะครับแก้บิดนะครับแก้ท้องร่วง แก้ตกเลือดแก้ปวดแอวนะครับผมในส่วนยอดของเพิ่นสรรพคุณแก้บิดแก้ท้องร่วงเนาะครับพี่น้อง ส่วนใบใบของเพิ่นนี่ครับพี่น้องอ่าเอามาตากแห้งแล้วก็บดนะ รับประทานเป็นยา รักษาโรคเบาหวานครับพี่น้อง นะครับ ในส่วนฮากของเพิ่นครับพี่น้องฮากของเพิ่นว่าต้มน้ำกิน อ่าแก้ฮากเป็นเลือด ขี้เป็นเลือดครับพี่น้อง ส่วนของฮากเพิ่นนะครับผมนอกจากจะอันเป็นโรครักษาโรคกระเพาะอาหารได้แล้วก็ยังอ่ารักษาพวกอาการขี้เป็นเลือดฮากเป็นเลือดนะพี่น้อง อ่าถ้าเราเอาฮากของไอ้ต้นตังหมองหรือตองหมองนี่ครับพี่น้องผสมกับ ฮากแกบหนู ต้มห้อมกันนะครับผมเอามากินกับสิรักษาอาการ ขี้เป็นมูกเลือดนะครับผม ขี้มี มูกเลือดปนนะครับพี่น้องเนาะนี่คือสรรพคุณของตองหมองนะครับผมตางหมองที่อยากเอามาตอนมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
สำหรับนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับผม อ่าในฤดูฝนนะครับผมเขียวชอุ่มนะครับสวยงามครับภูมิตางหมองนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องออนซอนไร่ไผ่แก้วนะครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมมีอย่างมาตอนมาฝากนะครับผมอย่าลืมกดบักกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ